สวัสดีครับไอ้หยองครับพามาเบิ่งงัวงามอยู่ฟาร์มของ แม่เย็นครับตัวนี้ครับเป็นนายฮ้อย อยู่แถวบ้านนี่นะครับงัวบ้านๆเฮา เบิ่งครับคอกการอยู่ครับ พามาเปิดราคาครับงัวแม่ลูกครับเพิ่นเปิดไว้ ไผมักไผหยังก็จะมาต่อครับผมมาเบิ่งครับตำหนิตำเนิมีบ่ถามเบิ่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ มาเปิดราคาครับเป็น อี พี นี่ นี่ครับแม่ครับ ตัวนี้ครับเป็นงัวแม่ แม่ลูกครับตัวนี้ มีลูก แม่หน้าผากใหญ่ครับ เบิ่งครับเบิ่งนมเบิ่งขา เล็บงามครับขาแข็ง เบิ่งนม เบิ่งขาเบิ่งนมใหญ่ครับหน้าผากใหญ่ใหญ่งัวตัวนี้ ขาแข็งประกันให้เบิดไว้เย็น ขาแข็งก็ไม่ยังต้องประกันให้ เปิดไปเท่าไหร่ราคานี่แป๊บนี้มันมีหยังเนาะ ตำนี้มันมีหยังเนาะแม่ลูกคิดว่า โอเคครับสรุปแล้วผมมีตำนี้ครับเบ้าย้องเบิ่งให้ ตัวนี้ครับลูกครับลูกสาวครับตัวนี้ เป็นเป็นลูกสาวมันครับ เบ้าย้องเบิ่งให้ว่าบ่มีตำนี้หยังดอก มันมี ตุ่มน้อยๆตัวก็หายไปแล้วล่ะ ตำคอกตำเล็กธรรมดา เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ เปิดไว้เก้าหมื่นต่อรองหน่อยเนาะ ครับ เป็นเปิดไว้เก้าหมื่นครับแม่สูงประมาณร้อย สามสิบห้าบวกครับ เป็นงัวลูกลูกแรกหวะให้ลูกแต่ ฮะ เป็นงัวลูกตัวที่สองครับ เปิดไว้เก้าหมื่นต่อรองได้เพิ่นว่า ให้มากระโทรมาต่อเพิ่นเอาครับลูกกับแม่สมเด็จแม่สมไปจักเดือนละ ฮะ สมจักเดือนแล้วเอาใบให้เบิ่งดูใบ ครับเปิดไปเก้าหมื่นครับคมนี่ เพิ่นเปิดไปเก้าหมื่น เรื่องตำหนิตำเนื้อเพิ่นว่าประกันให้เบิดบ่ต้องถามหยังหลายระดับนี้แล้วคือว่า แต่ยองก็เป็นในห้อยคือกันครับ นี่ครับเบิ่งนมเบิ่งขา ชุดหลอดประกันให้ ง่ายๆครับเบ้าหยองพาเบิ่งบ่ต้องหยังมากมาย การว่าประกันตำหนิคือประกัน ขาทกขาถอนเพิ่นรับประกันให้เบิดเพิ่นว่า คือน้ำมันบ้านครับอันนี้บอลเปิด นี่ครับลูกก็ใหญ่แล้วสมไปยักเดือนแล้ว
ผมได้สี่เดือนวันที่สิบเอ็ด
สมได้สี่เดือนวันที่สิบเอ็ดครับ
สมปอเช่
ปอเช่ครับปอเช่
ไป
ครับจักไหนจักตาดีครับนายห้อยครับนี่ อยู่ทั้งบ้านนี่ละ ไปสมครับ สมปอเช่เนาะ เปิดไปเก้าหมื่นนี่ครับ
ต้นนั้นก็เลยขายรถก็เลย
เปิดไปเก้าหมื่นเป็นครับใบสมนะครับวันเดือนปี เอ็ดพาหกสี่ สมครับ สิบเอ็ดพฤษภาหกสี่ครับ วันขอสิบแปดพฤษภาหกห้าครับโอเคครับ ให้มากระโทรมาไหนด้วยครับเบอร์โทรมีเบอร์โทรป่ะครับ
เอาขาบ่
อ่าเบอร์โทรเจ้าของรถ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่หกห้า
สี่หกห้า
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์โทรมาต่อมาล่องเพิ่นได้เลยครับไปเบิ่งง้อได้ที่บ้านไม้เจริญตำบลนาทำไมอำเภอตะการจังหวัดอุบลครับ ให้มากระโทรมาต่อเพิ่นได้เทียใจดีพิเศษฮอดเฮียนฮอดซ่านมันสิลดให้อยู่ดอกคิดว่าส่งค่ารถค่าเรืออยู่ดอก ตู้เล่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตอนแรกเลยเปิดสองสองหมื่นห้า
ซาเลเล่ครับสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกเนาะ เปิดไปสองหมื่นห้าครับซาเลเล่ให้มักสายเล่ครับตัวนี้เป็นงัวขุนงัวเนื้อครับ ขาแข็งกันใหญ่ดี ตันครับเปิดไปสองหมื่นห้า ขาแข็งบ่ยังเนาะประกันทกถอนไปเบิด ครับบาวยองเมืองไห้สุดหลอดบ่มีหยังประกันไหนครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนี่ละ เบิ่งครับ เบิ่งบ้องเบิ่งบือเบิ่งลึงก็ มีอยู่นิดหน่อย ว่าอันเนี่ยก็จะสองหมื่นตัวหรอกราคานี่หน้าผากไง ใครมากระโทษคนนี้ครับเบอร์ดีครับเบอร์คนไหนเบอร์ทางครับโทรมาได้ติดต่อได้ ผมจะพาไปเปิดราคาอีกคอกใหม่ สำหรับคอกนี้ไปก่อนครับนำไปเบิ่งคอกหน้าโอเคครับสวัสดีครับมาเบิ่งคอกพ่อใหญ่เศษครับนี่ให้ห้อยให้กระจักหน้าตาดีครับ แถววลินยโสนี่จักดี เป้ามันไฟรุ่มลาดมาเปิดง้อแม่นี่ครับ ลูกตัวหนึ่งมาครับนี่ตัวนี้
อ่าม่านในท้อง
ม่านจักเดือนแล้ว
ที่หาเดือนนั่นแหละที่เขาหาเดือนแหละ
นมกับซีเต้าอยู่เนาะ
แม่น
ทำนี้ผมมีหยังตัวเบิ่งเดียวแล้วรถ
มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังสักอย่าง
ทำนี้ประกันให้เบิดขาแข็ง
อ่า
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับอยู่นี่ โตตนเบิ่งเอาครับจบงามเบิ่งเอา เป็นงัว ปลามันพาไทยบ่ให้น้องเนาะ
แม่น
ปีละลูกครับงัวแนวนี่ให้มากกะ มาเบิ่งมาต่อได้ครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ อย่างนี้เสียเอาเบอร์โทรเนี่ยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
ห้าเก้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าเก้าหนึ่งโทรมาต่อมาลองครับเปิดได้เท่าไหร่ก็
ห้องไว้สามหมื่นหก
สามหมื่นหกต่อรองได้
อืม เล็กน้อย
ทอง ประกันทองบ่ครับเนี่ย
ประกันทองประกันทอง
อ๋อประกันทอง ว่าก็ตื่นคนนะครับผมไม่ได้ขอบ พอเลี้ยงครับงัวแนวนี่ปีละลูกให้มากลับมาเบิ่งเอามาชมมาเลยครับ แต่ว่างัวก็เป็นงัว พาบามันมาหนากึด เป็นเชียงพานะครับงัว เป็นงัวแม่แข้งพา ให้มากลับมาโทรมาต่อเพิ่นเอาครับ แต่ว่ามันคงมาไทยในคอกครับบ่ได้เอาออกงัวเพิ่นก็ขังไว้ในคอกนะเพิ่นสิขายอยู่เพิ่นว่า คันมักก็มาต่อมาลองเอา ขาแข็งก็งาม ปีละลูกครับให้มักก็มาเบิ่งเอาครับทั่วต่อเอาได้งัวอยู่บ้านไม่เจริญ ตำบลนาทำไมอำเภอตะการ จังหวัดอุบลราชธานีครับ โทรมาหาเพิ่นก็ได้ครับเบอร์ตรงเบอร์เพิ่นให้ไว้แล้วครับบางหัน นี่ก็ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ